สวัสดีครับ วันนี้เรามาแกะกล่องเจ้าตัว Xbox Series X กันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการ upgrade จากตัว Series S ที่ผมเคยใช้มาเป็นปีแล้วนะครับ ก็สมัยก่อนที่ซื้อจาก Amazon ยู เค นะครับ เดี๋ยวนี้ก็สามารถซื้อได้ง่ายผ่านแพลตฟอร์มซื้อขายออนไลน์ในไทยแล้วนะครับ ก็ยังไงก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
เรามาดูตัวกล่องกันเลยนะครับ ตัวกล่องนี่ก็ <coughs> ใหญ่เหมือนกันครับ หนักด้วย อ่ะ นี่ ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ครับ ด้านหน้าตัวกล่อง โอเค หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งเทราไบต์ เอส เอส ดี ตัวนี้นะเป็นเครื่องจากญี่ปุ่นนะครับ หนักจริง มีรูปเครื่องด้านข้าง ต่ออันนี้เป็นสเปคครับ บอกสเปค for Japan only ครับนี่เป็นเครื่องจากญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นรูปเกม Starfield นะครับ ตัวกล่องเนี่ยก็จะมีซีล นี่ครับ เป็นสติกเกอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ด้านนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยนะครับ โอเค เราจะเปิดทางไหน ทางนี้ใช่ไหม วิธีเปิดก็คือยกฝาขึ้นเลย นี่ นี่ครับในตัวกล่องก็จะมีตัวเครื่องเป็นโฟมบุหนาอยู่นะครับเนี่ยบุไว้หนาเลยครับ เอาอันนี้ออกมาก่อน ตัวเล็กแต่ว่าหนัก โอเค ในกล่องก็จะมี อันนี้เป็นคู่มือ setup นะครับ ก็บอกตำแหน่งต่างๆ แล้วก็มีเปิดมาตรงนี้ ก็จะมีตัวสาย power เป็นหัวปลั๊กแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ Ultra High Speed เสร็จแล้วตรงนี้เป็นก็เป็นคู่มือครับ ทางด้านนี้ก็เป็นตัว controller ครับ ตัว controller เป็นสีดำนะครับ ถ้าตัว Series S เขาจะเป็นมีสีขาวมาให้นะครับ ตัว controller นะครับ ในกล่องก็มีแค่นี้ครับ เดี๋ยวเรามาแกะเจ้าตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้หนักมากนะครับ นี่ครับ สวยงาม เป็นสีดำด้านนะครับ สวยเลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองวางเทียบกับเจ้าตัว S นะ นี่ ความกว้างเนี่ยไม่ต่างกันนะ แต่ว่าความหนาเนี่ยต่างกันเยอะเลย แล้วก็น้ำหนักก็ต่างกัน ตัวนี้เหมาะสำหรับการแบบเวลาเราไปเที่ยวไหนก็สามารถพกพาไปได้ ส่วนตัวนี้เหมาะกับการอยู่บ้านเฉยๆนะ เพราะว่ามันหนักมาก แล้วก็ขนาดอะเอาจริงมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ว่าน้ำหนักมันเยอะ เลยทำให้แบบเวลาพกพาเนี่ยน่าจะลำบากอยู่พอตัว ก็คร่าวๆนะสำหรับภายนอกของเจ้าตัว X กับตัว S นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวเครื่องกันดีกว่า ตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบก็คือ ตรงนี้ก็คือเป็นช่องใส่แผ่นเนาะ ใส่แผ่น ดี วี ดี อะไรพวกนี้ ตรงนี้เป็นปุ่ม power สาย ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นปุ่ม pairing แล้วก็อ่ะทางด้านหลัง ตรงนี้จะเป็นช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงนี้เป็นสาย power ตรงนี้ตัวเสียบตัว expansion card ก็คือใส่พวกความจำเพิ่มนะครับ ตรงนี้เป็นสาย แลน แล้วก็เป็น ยู เอส บี เอ อีกสองช่อง ตรงนี้เป็น Kensington Lock ตรงนี้ก็เป็นรูระบายอากาศนะครับ เนี่ยมีหนึ่ง สอง ด้านบนอีก สาม ตรงนี้จะเป็นเห็นเป็นพัดลมใหญ่ๆเลยนะครับ ข้างในระบายอากาศ ระบายความร้อนครับ แล้วก็มีจุกยางสี่มุมสำหรับการวางนอนเนาะใครจะวางนอนก็วางได้ทางนี้เขาก็มีจุกยางกันลื่นไว้ให้ ส่วนทางด้านล่างจะเป็นฐานวงกลมครับ ขอบวงกลมเนี่ยตรงขอบจะเป็นยางนะครับ ตรงกลางนี่เป็นพลาสติก ก็เนี่ยครับสำหรับรูปลักษณ์ภายนอกของเจ้าตัว X นะครับ